สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับผึ้งอีกแล้วนะคะ Happy Easter Sunday ค่ะ วันนี้เป็นวันอีสเตอร์นะคะ เราก็จะมาทำบาร์บีคิวกันค่ะ ที่นี่ที่ประเทศไอร์แลนด์ยังล็อกดาวน์อยู่นะคะ ผึ้งกับครอบครัวก็เลยจะมาทำบาร์บีคิวกันค่ะ อันนี้เป็นที่ทำบาร์บีคิวแบบใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งค่ะ ผึ้งก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันค่ะว่ามันเป็นแบบไหน ตอนนี้ผึ้งก็ได้เตรียมของไว้คร่าวๆแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือหมูที่เพิ่งเตรียมไว้ค่ะ ก็จะมีหมู มีซอสบาร์บีคิวที่เพิ่งทำเตรียมไว้ค่ะ สับปะรด แล้วก็ผักค่ะ แล้วไม้ ไม้นี้เพิ่งก็แช่น้ำไว้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นที่ทำบาร์บีคิวครั้งเดียวค่ะ ใช้งานได้หนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่เพิ่งเตรียมอีก อันนี้ก็จะเป็นมันค่ะ มันฝรั่ง อันนี้เพิ่งต้มไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเพิ่งจะห่อฟอยล์ย่างอีกที แล้วก็เพิ่งทำบาร์บีคิวซี่โครงหมูค่ะ เพิ่งก็ตุ๋นไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาห่อฟอยล์ย่างอีกรอบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมารอดูตอนเพิ่งย่างนะคะ ตอนเย็นค่ะ อันนี้ก็เป็นซี่โครงหมูบาร์บีคิวตอนก่อนที่เราจะย่างนะคะ เพิ่งกำลังจะมาห่อฟอยล์ค่ะ ไม่รู้จะติดไหม สรุปว่าคนซื้อมาก็ใช้ไม่เป็นนะคะ เราก็เริ่มย่างกันแล้วนะคะ ไฟแรงมาก แล้วก็ลมแรงมากด้วยค่ะ อันนี้เป็นซี่โครงหมูบาร์บีคิวนะคะ ลมแรงมากเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ไหม้ไปนิดนึงแต่ก็อร่อยใช้ได้ค่ะ
Yeah, that's